สวัสดีครับสวัสดีสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องbao aon Channel เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ สนามหลวงครับหรือว่าข้างวัดพระแก้วเนาะ สนามหลวงเนาะ ตอนนี้บ่ายสามแล้ว สามโมงเย็นแล้วโอ้โคตรร้อนเลย แดดร้อนมากเลย อันนี้เราจะเดินไปโน้นหน้าด้านหน้าอันนี้ด้านข้างมันจะเป็น กระทรวงกลาโหมเนาะ กระทรวงกลาโหมมาจอดเรามาแวะซื้อน้ำดื่ม แวะซื้อน้ำดื่มกัน ไปเราเดินทาง Let's go กระทรวงกลาโหม วิ่ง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  วิ่งครับ ปืนใหญ่ กระทรวงกลาโหมครับผม ปืนใหญ่ วัดพระแก้วครับผม รถเยอะมากวันนี้ เป็นวันหยุดที่รถเยอะมากเลยครับ บอกเลยว่าสวยงาม สวยงามมากแต่ว่ารถเยอะไปหน่อย รถเยอะมาก นี่บ่ายสามนะครับเวลาบ่ายสามโมง แดดยังร้อนอยู่เลย แต่เดินไปด้วยกัน เนี่ยปืนใหญ่ ปืนใหญ่หน้า หน้ากระทรวง ถ่ายได้เนาะไม่เป็นไร มีทหารมาเฝ้า สวยมากครับวัดแก้ว เสียงอีกาด้วย ฝรั่งมังค่าเยอะมากเลย โอ้ขนาดสามโมงยังแดดร้อนมากเลย ภาพมันก็จะ ไม่ค่อยนิ่งเท่าไหร่ ไม่มันไม่ smooth เลยหรอกครับ ข้ามทางม้าลายนะ คนก็เยอะรถก็เยอะ แล้วก็ระมัดระวังเอาเนาะ บ่ายสามแล้วเนี่ย ข้ามทางม้าลาย รถก็จอดให้คนก็เยอะสวย นักท่องเที่ยวมาหลบแดด มานั่งหลบแดด แค่วัดพระแก้วนะครับ โอ้แดดมากเลย แดดร้อนมาก ไปเดินทางต่อ เดินทางต่อให้พี่ ให้พี่ๆทุกท่านได้ชม วิวทั้งหมดไม่ใช่จะเจาะจงแต่ ที่หนึ่งที่ใดเนาะ ให้ดูหมดรอบๆว่ามันเป็นยังไงนี่ก็รอผู้โดยสาร รอลูกค้า มาไล่แล้ว เจ้าหน้าที่ มาไล่แล้ว ว้าว ไป เดินไป รอบๆวัดพระแก้ว อันนี้แดดๆนะ นักท่องเที่ยวก็หลบแดดเหมือนกันนะ อ่าหลบแดดเหมือนกัน แต่วัดพระแก้วนี่คนไทยเข้าฟรีเนาะ ต่างชาติคือเสียตังค์ ต่างชาติคือเก็บตังค์นะ ร้อนมาก เดินจนหญ้าตาย ตรงที่เขาเดิน เดินย่ำ จนหญ้าตาย ไปรับลงอุโมงค์กัน มีการตรวจบัตร ต่างชาติเสียตังค์ อันนี้รอบๆวัดพระแก้วนะ อุโมงค์หน้าพระลาน มาลงอุโมงค์หน้าพระลานแดดร้อนมากเลย ลงไหมครับอุโมงค์ ลงอุโมงค์ไหม ไป ลง let's go อุโมงค์หน้าพระลานครับ โอ้เย็นมากเลย โอ้เย็นมากเลยสดชื่น โอ้ เสียงอ้วนรัวมากเลย เสียง อ๋อจะเป็นประวัติเงี้ยวิว วิวสวยมากเลย นี่ครับให้ดูแล้วครับโอ้สวยมาก ต้องดูไกลๆเนาะ นี่เจ้าพระยาในยามค่ำคืนนะหายไปแล้วครับ สวยมากครับ โอ้โหสวยจริงๆ เย็นมากเลยนะ ตรงนี้เป็นที่หลบแดดมั้งไม่รู้นี่ สวยมาก สวยๆ คนเยอะมาก มันจะเป็นกรุ๊ปทัวร์ของเขามาลงครับ มันจะมีอันนี้ให้เราดูไงประวัติ แต่ละอันนี้ครับนี่ไง นี่ไง นี่ไง มันจะมีให้เราดูเป็นประวัติของแต่ละ แต่ละวัดแต่ละ อาคารเมื่อก่อนเนาะก่อนจะมาเป็นสนามหลวง ทุกวันนี้ ก่อนจะมาเป็นสนามหลวงทุกวันนี้ครับ นี่ไงครับภาพให้เราดู ก่อนที่จะมาเป็น อันนี้ก็อนุสาวรีย์ สาวรีย์ประชาธิปไตยเมื่อก่อน เห็นไหมเนี่ย เมื่อก่อนเป็นแบบนี้เห็นไหม อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เยอะมาก ให้เราดู โน้นเลย เต็มไปเลย กว้างใหญ่ไพศาลนะถ้ามาลงมาด้านล่างมันติดแอร์นะครับ ก็ติดแอร์เนาะ เย็นสบาย มันจะมีทางขึ้นอยู่ สองหรือสามทางนั่นนะครับ เราขึ้นมา เย็นมากเลยนะ สวยครับสวยครับยอมรับว่านี่สวยจริงๆไม่ได้อวยนะสวยจริง มันจะมีห้องน้ำให้เราด้วยให้เราเข้าห้องน้ำกันนะ เราต้อง ปวดหนักปวดเบาก็มาเข้าห้องน้ำ ค่อยกลับ สุดยอดครับ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ก็มี ก็กว้างอยู่นะ มันไม่แคบเลย เดี๋ยวจะให้ดูมุมมุมกว้างๆนะครับ กว้างเลยนะเด็กก็เยอะจัง คนไทยเก่งมากเลยทำได้ เงาวับเลยนะด้านล่าง เงาวับเลย ครบแล้วจ้า เนาะ ประมาณนี้ละครับ ประมาณนี้ละ เนาะ